โอมือโชเปอร์สวัสดีครับ เมนูเส้นมาอีกแล้วครับทุกคน วันนี้จะพามาทำเมนูตำเส้นก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆกันนะครับ และเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศจะพาเด็กๆมาทำเมนูข้างลำห้วย ขั้นตอนแรกก็ให้ฟีฟ่ากับเจ้านี่นี่เป็นคนก่อไฟนะครับ ส่วนผมกับน้องมือมือก็มาช่วยกันทางนี้ ก่อนเราจะไปทำเมนูแซ่บๆเอาไปตำเราก็ต้องมาต้มเส้นก่อนนะครับ เวลานี้น้องมือมือกับฟีฟ่าก็มาช่วยกันล้างผัก มีกะหล่ำปลีและแตงกวา ตอนนี้เส้นก็พร้อมแล้ว น้ำก็เดือดแล้วใส่ลงไปในกระทะแบบนี้เลยนะครับ จะบอกว่ารอบนี้ผมใช้เส้นเยอะเพราะกินกันตั้งสี่คนนะครับ ถ้าถามว่าจะต้องต้มกี่นาทีเส้นถึงจะนุ่ม จะบอกว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับความแรงของไฟนะครับ แต่ที่แน่ๆตอนนี้ของผมนุ่มแล้วนะ ตักออกจากกระทะไม่รอช้าเรามาตำเครื่องปรุงกันเลยครับ ตำพริกกระเทียมนิดหน่อยต่อด้วยใส่ถั่วฝักยาว ตำต่อไม่รอช้าใส่มะเขือเทศเลยครับ และที่สำคัญจะบอกว่ารอบนี้ผมใช้หอมแดงด้วยนะครับ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัว ที่เห็นใส่ปลาร้าเยอะๆเพราะว่าชอบนัวๆนะครับ ตำเบาๆให้เป็นฟีลแบบคลุกให้เข้ากัน และที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่เลยครับ น้ำเชื่อมสูตรเข้มข้น รสชาติจะออกหวานอมเปรี้ยว สูตรนี้ปรุงง่ายอร่อยแน่นอนครับ ว่าแต่มีใครอยากให้ตำให้กินไหมครับ ผงนัวน้ำปลาเราก็ใส่นะครับ และเมนูไหนที่ขึ้นชื่อว่าแซ่บก็ต้องใส่มะนาว ชอบมากก็ใส่มาก ชอบน้อยก็ใส่น้อย แล้วแต่แต่ละคนเอาที่สะดวกเลยนะครับ จริงๆ แค่นี้ผมก็ว่าหน้าตาน่ากินมากๆแล้ว แต่วันนี้เราเอาหมูยอมาด้วยก็เลยตำรวมกันเลยครับ ไม่รู้ว่าดูมาจนถึงตอนนี้พอจะทำให้ใครได้หิวบ้างไหม แต่ที่แน่ๆผมและเด็กๆคือหิวกันมากๆแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่จบนะครับ เพราะเรายังไม่ได้ใส่เส้นครับ สำหรับเส้นที่ผมใช้ในวันนี้เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวแบบนุ่มนะครับทุกคน ขั้นตอนนี้น่าจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการปรุงรสชาติเมนูตำของเราวันนี้แล้วนะครับ เห็นกันตอนกี่โมงคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ เสร็จแล้วเทลงบนกระด้งแบบนี้เลยนะครับ น่ากินมากๆ และที่สำคัญวันนี้ผมเอาขนมโปรดของเด็กๆมากินด้วยนะครับ เป็นขนมที่กรอบอร่อยแถมได้เยอะมากๆเลยครับ เด็กๆชอบกินก็เลยจัดหนักจัดเต็มแบบนี้เลยนะครับ และเวลานี้แต่ละคนคือหิวกันมากๆแล้ว เดี๋ยวจะขอตัวไปกินกันก่อนนะครับ พี่ๆน้องๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ